ภายในไม่ขาดนะครับ ฮอนด้า Accord ครับ คันนี้เพิ่งขับไปกลับจากกรุงเทพมานะครับ เชียงรายไปกรุงเทพและไปกลับ หมดค่าน้ำมันไปประมาณ สี่พัน กว่าบาทครับ ผมขับน้ำมันล้วนนะครับ เลิกให้ติดแก๊สมานะครับ ติดแก๊สมาแต่ว่าไม่เคยใช้ระบบแก๊สเลย แต่ก็ต่อนะครับ แก๊สตรวจสภาพเรียบร้อย ภาษีก็ต่อเรียบร้อย เอกสารครบครับ รถมีตำหนินิดหน่อยครับ ประตูล็อกได้แต่ว่ากุญแจไขไม่ได้ครับ แก้นิดหน่อยนะครับ แอร์เย็นหมดนะครับ แอร์เย็นเพลงดัง นี่ เปิดแอร์ไปเลย แอร์เย็นเพลงดังนะครับ เครื่องปกตินะครับ เดินปกติ เดินทางไกลมาแล้วนะครับ ไปกลับกรุงเทพ นี่ เอกสารครบนะครับ พรบเล่มคู่มือมีทุกอย่างนะครับ
โยไกลแค่ไหนแต่หัวใจ ไปถึง
แอร์เย็นมากๆเลยครับทุกคน
เพราะรักยังติดตรึง โยในใจพี่ดวง
อ่าเดี๋ยวมาว่าตำหนิกันนะครับตำหนิมีตรงไหนบ้างเอ่ย
ไม่เคย
กระจกไฟฟ้านะครับขึ้นลงได้สามบานนะครับ
ลบ แต่มันยิ่งกลับทวี รักที่มี
เดี๋ยวมาว่าตำหนิกัน
ให้โลกนั้นมันหล่น
นี่ประตูหลังขวาครับมีตำหนินะครับ มือเปิดไม่มีนะครับแต่ว่าใช้เชือกดึงเอาเปิดได้ แล้วก็กระจกลงไม่ได้นะครับ เพราะว่าถอดปลั๊กออกแล้วเพราะว่ามอเตอร์มันล้าขึ้นไม่สุด ก็เลยตัดปัญหาไปเลยครับ กระจกฝั่งหลังขวา ขึ้นลงไม่ได้นะครับขึ้นลงไม่ได้ มีมีแค่นี้ครับตำหนิ ประตูอย่างเดียวแล้วก็ สีมีถลอกนิดหน่อยครับเนี่ย โดน รางอัดฉีด แรงดันน้ำใส่ สีก็ถลอกมี ประมาณนี้ครับตำหนิ มีแค่นี้ ยางก็โอเคนะครับมิชลิน ใช้ได้นะครับใช้ได้ดอกหนาๆลึกๆแม็กเป็นแม็กเดิมนะครับ ก็คือ โดยรวมก็โอเคนะครับตำหนิแค่ประตูอย่างเดียวครับล็อกได้เปิดไม่ได้กุญแจไขไม่ได้ครับ ก็คือแล้วเนี่ย ต้องไปปั๊มกุญแจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แล้วช่วงล่างก็ ดังนิดหน่อยครับ ช่วงขวาเนี่ย ช่วงนี้จะดังนิดหน่อยครับดังบูท เวลาตกหลุมนะทางไม่เรียบดังแก๊กแก๊กนะครับ นิดหน่อยครับเก็บนิดหน่อยช่วงล่าง ว่าบูทลูกยางอะไรประมาณนี้ ช่วงหน้าอย่างเดียวนะครับ แต่เครื่องก็สมบูรณ์มากเลยนะ เป็นเกียร์ออโต้ครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วย ราคาสามหมื่นเจ็ดครับ ประมาณนี้ครับราคาสามหมื่นเจ็ดเอกสารครบพร้อมโอน
แค่อยากโทรมาบอกว่าคิด
เปิดแอร์อยู่นะครับเนี่ย
ตัวไป